ครับก็สวัสดีครับผม <coughs> คลิปนี้ก็จะมา รีวิวนะฮะ เจ้าไฟคาดหัวนะฮะ นะครับ ไฟตัวแรงๆนะฮะ เจ้า JPD นะฮะ 711 นะครับผม นะฮะวันนี้ เอามาเทสแสงนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดให้ดูนะฮะ <coughs> ตอนนี้ก็มืดสนิทนะครับผม ในเวลากลางคืนนะฮะ ทีนี้ผมก็จะมา เปิดแสงให้ดูนะครับ ติ๊กแรกนะฮะ นี่นะครับ ติ๊กแรกนะฮะ ก็ยังชัดแจ๋วขนาดนี้นะฮะ นู่นนะครับ <laughs> โอ้โทษทีครับ นี่นะครับ ผมจะเร่งขึ้นนะฮะ ดูครับ ดูฮะ แสงนี่ ดูลำแสงฮะ ดูถ่ายสุนัขนะครับ นะฮะ ก็ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับ ก็สว่างทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะ สว่าง นะ วงลำแสงเนี่ย ลำแสงจะพุ่งนะ แต่วงขอบๆเนี่ยคือจะ ออกค่อนข้างกว้างนะฮะ รัศมีนะฮะ เห็นไหมฮะ วงรัศมีเนี่ย ถือว่าตรงนี้เห็นหมดนะฮะ รัศมีที่ ขอบเห็นไหมฮะ ตรงขอบ นะฮะ ตรงขอบที่ผมฉายแสงนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงขอบขอบ แสงนี่ไม่ต้องห่วงครับ ใครชอบสว่างสว่างนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะปิดนะฮะ ก็มาดู เจ้าแบต ญี่ปุ่นนะฮะ นี่ฮะแบตญี่ปุ่นนะครับผม นะฮะ ครับลำแสงก็ ถ้าเทียบกันแล้วนะฮะเทียบกันแล้วนี่ก็สู้ตัว เจ้า JPD ไม่ได้นะครับตัว ในเรื่องของ ความสว่างนะครับ ในเรื่องความสว่างเนี่ยคือจะสู้เจ้า JPD ไม่ได้นะครับแต่ว่า ถ้า แสงเล็กเนี่ย ตัวเนี้ยจะเล็กกว่านะฮะ จะเล็กกว่าหน่อย นะครับ ถ้าพูดถึงโดยรวมเนี่ย ผมก็ยัง ชอบเจ้า JPD นะฮะ 711 นะฮะ ทีนี้นะฮะ ผมก็จะมาเปิดใส่กันดูนะครับ นะฮะ ผมก็จะค่อยๆเร่งขึ้นนะฮะ ดูครับเป็นยังไงครับ แสงนี้ก็ต่างกันฮะนู่นฮะ เห็นสุนัขไหมครับ เห็นทั้งตัวนะฮะดู ตัวนี้นะ เห็นกระติดนะฮะ ดูครับ นะฮะดูเอาครับผม ลำแสงนะฮะดูเอาครับ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ย คือสว่างมากครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะปิดก่อนนะครับ เนี่ยครับตัว เจ้าหน้าสีเงินนะครับ ดูครับ อันนี้ปิดแล้วนะครับผม ขอรัศมีนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ มันก็สว่างฮะสว่างระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ดูนะฮะเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ จิ๊กนี่นะฮะ ผมจะเร่งขึ้นนะครับ นี่ครับ ดูฮะ <coughs> ดูครับดูตรงสุนัขนู่นฮะ เนี่ยนะ สุนัขเห็นไหมฮะแสงมันจ้านะครับมองไม่เห็นสุนัขเลยใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ ไม่เห็นเลยนะนอกจากเอาออกแบบนี้ นี่ครับ ปิดมิด พอดูตัวนู้นฮะ เห็นไหมครับวง รัศมีนะฮะ แสงเขานี่ ก็ถือว่าชัดเจ๋วนะ ส่องไกลก็ต้องรอกล้องนะครับ นะพูดถึงแสงนี่ก็นู่นฮะ ลำแสง ดูครับ นี่ฮะเป็นไง ช่วงนี้นะฮะ ช่วงนี้ผมก็ลดราคาอยู่นะครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผม ถ้าท่านไหนสนใจนี่ก็ ทักนะฮะทักมานะครับ ทักมาหรือว่าตาม ID Line หรือเบอร์โทรนะฮะ ที่ผมลงไว้ข้างล่างนี้นะครับผม นะฮะถ้าใครเนี่ย ไม่เห็นอยากรู้รายละเอียดตรงนี้ก็ ข้างล่างนี้นะครับตรงส่วนขยาย เห็นไหมครับลูกศรนะที่เป็นส่วนขยายแล้วกดเข้าไปนะฮะ มันก็จะยืดออกมานะมันก็จะเด้งออกมานะครับ จะเด้งออกมาแล้วก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคครับผม นะฮะ ก็ได้รีวิวให้ดูนะฮะก็ถือว่าชัดเจนนะครับคลิปนี้ครับ นะน่าจะตอบโจทย์ ใครหลายต่อหลายคนนะครับ ดูเอานะครับ เอา เดี๋ยวผมขอ ถ่ายภาพปกก่อนนะครับ สวยๆหน่อย นะครับถ่ายภาพปกนี่นะครับ <coughs> คือ เมื่อก่อนนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้ใส่ ชื่อผมนะฮะ ในภาพปกเนี่ยนะครับ หลายๆเพจนะครับที่เอาไปขาย นะฮะซึ่งไม่ใช่รุ่นที่ตัวเองขายนะครับเอาไปลงขายนะฮะ นะผมก็บอก ผมก็เตือนเขาแล้วนะครับ นะแต่ก็ยังทำอยู่นะฮะ แต่ก็สงสารคือสงสารลูกค้าเนี่ยนะครับ นะสงสารลูกค้าซื้อไปมันก็ไม่ใช่ ลำแสงอย่างที่สั่งนะครับ นะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม นะฮะเป็นกำลังใจให้ก็จะได้ทำคลิปนะฮะดีๆออกไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้ดู บ่อยๆนะฮะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ